กิจกรรมส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก เรื่อง หน้ากากสัตว์ต่างๆ เหมาะสำหรับเด็กอายุ สองถึงสาม ปีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปกันเลยค่ะ เรื่องลูกแมวรักโรงเรียน เหมาะสำหรับเด็กกลุ่มอายุ สองถึงห้า ปี วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม ผู้แต่งวินัดดาทองปลิว วาดภาพประกอบณัฐนิชาพานิชภักดิ์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ลูกแมวรักโรงเรียน ตอนเพื่อนใหม่ ลูกแมวกลับบ้านค่ะ เสียงครูเวรประจำวันเรียกกลับบ้าน ลูกแมวดีใจที่คุณแม่มารับ หยิบกระเป๋า บอกลาเพื่อนๆ สวัสดีคุณครู และสวัสดีคุณแม่ คุณแม่พาลูกแมวมาเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นชิงช้า กระดานลื่น บ้าน รถไฟ ลูกแมวชวนคุณแม่เล่นรถไฟอย่างมีความสุข วันนี้ที่โรงเรียนสนุกไหมลูก คุณแม่ถามลูกแมว สนุกครับ ที่ห้องลูกแมวมีเพื่อนใหม่ชื่อลูกหมูครับ ลูกแมวตอบ ลูกแมวเล่นกับลูกหมูหรือเปล่า คุณแม่ถามต่อ อยากเล่นครับ แต่ลูกหมูเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมเล่นกับใครเลยครับ ลูกต้องชวนลูกหมูเล่นด้วยนะคะ ลูกหมูจะได้มีเพื่อน คุณแม่บอก แม่ครับ เวลาลูกหมูร้องไห้อยากหาแม่ จะทำอย่างไรครับ ลูกแมวถาม ลูกต้องปลอบลูกหมูว่า คุณแม่ของลูกแมวก็ไปทำงานเหมือนกัน จึงต้องเอาลูกแมวมาฝากกับคุณครู ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินไปซื้อของให้ลูก คุณแม่บอกลูกแมว ลูกจะบอกลูกหมูครับ ลูกแมวพูด วันรุ่งขึ้น ลูกหมูยังร้องไห้เช่นเคย คุณครูรับลูกหมูจากคุณแม่ และบอกว่าจะดูแลลูกหมูเองไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ลูกหมูนั่งร้องไห้ที่มุมห้อง ลูกแมวจึงเดินเข้าไปหาและพูดว่า ไม่ต้องร้องไห้ คุณแม่ลูกแมวก็ไปทำงานเหมือนกัน ถ้าไม่อยากทำงานก็ไม่มีเงินซื้อของให้ลูก ลูกแมวจูงมือลูกหมูไปเล่นด้วยกัน ลูกแมวจะคอยดูแลลูกหมู เวลาวิ่งเล่นบนสนามหญ้า ลูกหมูเริ่มพูดคุยบ้าง ไม่ร้องไห้เหมือนเมื่อก่อน เพื่อนเพื่อนลูกแมวมีขนมมาแบ่งให้ทุกคนเลย ลูกแมวบอก เพื่อนเพื่อนวิ่งมานั่งล้อมวงลูกแมว ทุกคนได้กินขนมกันอย่างเอร็ดอร่อยและทั่วถึง พรุ่งนี้กระต่ายจะเอาขนมมาแบ่งเพื่อนด้วยนะ ลูกกระต่ายพูด ลูกลิงก็จะเอามาเหมือนกัน ลูกลิงก็พูด ลูกหมูจะให้คุณแม่ซื้อมาให้ด้วย ลูกหมูพูดขึ้นบ้าง คุณครูแอบมองและดีใจที่เด็กๆรู้จักแบ่งปันและรักกัน คุณแม่ลูกหมูบอกคุณครูว่า ลูกหมูเก่งขึ้นมาก ขอบคุณคุณครูที่ดูแลนะคะ ต้องขอบคุณลูกแมวและเพื่อนๆสิคะ ที่ช่วยดูแลลูกหมูจนเก่ง คุณครูบอกและชมเชยเด็กๆทุกคน จากนั้นลูกหมูก็ไม่ร้องไห้อีกแล้ว และเล่นกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกแล้วครูนุชมีงานประดิษฐ์ภาพสัตว์ทำหน้ากากมาให้เด็กๆได้ทำกัน ไปทำกันเลยค่ะ เย้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย ภาพสัตว์ค่ะ แล้วก็ก้านไม้ค่ะ กรรไกรค่ะ และเด็กๆอย่าลืมสีด้วยนะคะ แล้วก็มี เทปกาวด้วยค่ะ มาค่ะเด็กๆพร้อมแล้วเรามาระบายสีกันดีกว่าค่ะ ช้างคุณนุชเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณนุชจะพาเด็กๆนะคะ ไปตัด กระดาษนะคะ ตัดภาพช้างออก โดยที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องดูแลและคอยระวังเวลาเด็กๆใช้กรรไกรด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเวลาตัดต้องระวังนะคะ อย่าให้กรรไกรโดนมือของตัวเอง ต้องระวังให้ดีนะคะ อ่า เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเห็นหรือยังคะว่าช้างคุณนุชตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์หน้ากากกันดีกว่าค่ะ เราก็จะนำไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีเทปกาวด้วยนะคะ เทปกาวหรือเทปใสนั่นเองนะคะ คุณนุชก็จะเอามาวางไว้นะคะ แล้วก็ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ช้างคุณนุชเสร็จแล้วนะคะ นี่เด็กๆก็สามารถเอามาใส่เด็กๆเห็นไหมคะ เอ๊ะช้างคุณนุชน่ารักไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เสร็จถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาโชว์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย
ดี เอส พี เอ็ม ที่เด็กๆจะได้รับ ข้อ สอง พัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา เอฟ เอ็ม ข้อ สาม พัฒนาด้านการเข้าใจภาษา อาร์ แอล ข้อ เจ็ดสิบสี่ เด็กสนใจฟัง มองตาม พูดตาม หรือโต้ตอบตามเรื่องราว สองปีหกเดือน อี เอฟ ข้อ สี่ ทักษะการใช้ใจจดจ่อ สี่จุดสอง มีสมาธิจดจ่อในการเล่นและจดจ่อกับวิธี สี่จุดสี่ ระบายสี ข้อ แปด การริเริ่มลงมือทำ แปดจุดห้า เมื่อเด็กวาดรูประบายสี ต้องให้เล่าผลงานของของตนเองว่าสิ่งสิ่งนี้คืออะไร